อ๋อ ป้ามา tourist จริงๆ ค่ะ นี่คือห้องอาหารนะคะ บอกกลางแจ้ง นี่ก็อีกสถานที่หนึ่งค่ะ เขามีขายอาหาร ขายอาหารแล้วก็มีคนมาชม บรรยากาศดีดี ดูดิ มาดื่มวีนดื่มเบียร์ กินข้าวกันชมวิว โอ้ สวยงามมากเลย โอ้ย เรือตรงนั้นค่ะ 100 ปีแล้ว ดูดิ โอ้ แต่แสงมันมีนะ แสงพระอาทิตย์เห็นชัดไหมคะ นี่ขอหลานมาถ่ายรูปนะเนี่ย ขอหลานลงถ่ายรูป เขาปลูกหญ้าขายกันแถวนี้ เป็นเกาะ มีหลายเกาะค่ะอยู่ตรงนี้ จะไปไหนไหนก็ข้ามฟากมา